รู้สึกผูกพันกับเขามากเลยใช่ไหม คุณรู้สึกว่าเขาอะเหมือนเป็นคู่ของคุณใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าแล้วทางเขาล่ะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้โดนใจเฮ้ยขนลุกว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคู่ของคุณในขณะเดียวกันต้องบอกเลยคุณก็ตรงสเปคเขาทุกอย่างนะ โดนใจเขาทุกอย่างนะ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าทำไมถึง รู้สึกคิดถึงเขามากขนาดนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรขอดูพลังงานโอ้โหชัดเลย ที่คุณรู้สึกคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันอืม มีโอกาสเลยเหลือเกินนะว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่กันเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนเนื้อคู่คุณเหมือนเป็นคู่ของคุณมีความรู้สึกผูกพันเห็นอนาคตหรือว่ามองเห็นอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกโดนใจคุณเต็มประตูหรืออาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะถูกใจคุณตรงสเปคคุณไอ้คุณตรงสเปคเขาถูกใจเขาในหลายๆเรื่องนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไพ่ขึ้นพลังงานของความเป็นคู่ไพ่ขึ้นพลังงานของพรหมลิขิตเป็นไปได้เหลือเกินว่าที่คุณคิดถึงเขามากมายขนาดนี้หรือ รู้สึกคิดถึงมากเหลือเกินเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันมีความผูกพันกันนะมีความข้องเกี่ยวกันมีความสัมพันธ์กันเป็นคู่กันมีความเป็น คู่พรหมลิขิตของกันและกันทำให้มีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงกันมากเป็นพิเศษนั่นเองโอ้นะ ขออีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้ คุณสองคนน่ะต้องบอกเลยมีเซนส์ที่เชื่อมรอยเชื่อมโยงกันได้นะเวลาที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณเวลาที่เขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขามันเหมือนสื่อกระแสจิตได้อะนะเออเหมือนสื่อใจกันได้นะส่งกระแสจิตกันได้ส่งกระแสใจต่อกันได้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันมีความเป็นคู่กันมีความเป็นคู่พรหมลิขิตกันทำให้คิดถึงมากเป็นพิเศษ เออมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่คุณน่ะที่รู้สึกกับเขาแต่เขาก็รู้สึกกับคุณด้วยเหมือนกันนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอืม ดูเหมือนเป็นความลับของสวรรค์เหมือนกันนะเออดูเหมือนเป็นความลับของสวรรค์เหมือนกันนะต่างคนต่างไม่พูดเพราะว่าจริงๆแล้ว ความรู้สึกมันเกิดเกิดจากภายในต้องบอกเลยว่าดูจากพลังงานตรงนี้นะ การที่คุณคิดถึงเขานะเป็นเพราะ คุณกับเขามีความเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมีความเป็นคู่กันนะคะเอ่อเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะนี้เนาะความสัมพันธ์ของคุณยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะเป็นบททดสอบของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะให้คุณกับเขาเนี่ยได้เรียนรู้ได้ปรับจูนได้ทำความเข้าใจได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกันไปนะเพื่อที่จะได้แบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือได้ได้ครองคู่กันน่ะคือดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบนิดนึงเนาะหรือมีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะคะเป็นบททดสอบค่ะดูจากพลังงานตรงนี้เป็นบททดสอบขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเป็นบททดสอบจริงๆแหละนะคะอืมแต่เมื่อคุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ดูจากพลังงานตรงนี้ก็มีมีหวังนะกับคนคนนี้มีหวังนะกับคนคนนี้ เหมือนกับว่าคุณสองคนนะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องผ่านบททดสอบหรือเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องเจอปัญหาอุปสรรคต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกันไปนะเพื่อที่จะได้ครองคู่กันนะดูจากพลังงานตรงนี้เออเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบ เอ่อต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจริงๆอ่ะเนาะเออแต่ที่คุณคิดถึงเขามากเหลือเกินนะทำไมถึงคิดถึงมากขนาดนี้เพราะว่า คุณรู้สึกดีกับเขานะคะส่วนหนึ่งคือเขาอ่ะ มันมีมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่เขาเองก็รู้สึกถูกอกถูกใจคุณเหมือนกันนะเป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาแต่เป็นคู่ที่ มีบททดสอบนะคะในการ สร้างความสัมพันธ์ด้วยนะแต่เมื่อผ่านไปต้องบอกเลยความรักเนี้ยอบอุ่นหัวใจแน่นอนเออ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมถึงคิดถึงคนนี้มากเหลือเกินทำไมถึงคิดถึงเขาเยอะเหลือเกินทำไมถึงคิดถึงเขามากจังเลยนะทำไมเขาทำไมถึงคิดถึงเขาตลอดเลยอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะมีความเป็นคู่คู่พรหมลิขิต คู่พรหมลิขิตคู่บุพเพสันนิวาสนะคะมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะเขารู้สึกดีกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคบททดสอบนิดหนึ่งฝ่าฟันกันไปนะแล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์นะก็จะเป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจนั่นแหละนะคะในอนาคตอย่างแน่นอนโอ้นะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ